เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กใหญ่ โอ้ รอหลวงปู่กันแล้ว หลวงปู่บิณฑบาตกลับมาแล้วครับ บิณฑบาตกลับมาแล้ว ใครอยู่บนนั้นนะ เจ้าหนุ่ม หนุ่มดำขาว หนุ่มขาวอยู่บนนั้นเลยลูก เปิดไฟหน่อย ปิ้ง หนุ่มดำขาว ว้า <laughs> หนุ่มดำขาวอยู่นี่แหละลูก เดี๋ยวนี้หลวงปู่จะให้เพื่อนเอาเพื่อนที่อยู่ในกรงออกมาแล้วนะ อยู่หลายวันแล้ว ดีแล้ว สุขภาพดีขึ้นแล้วเนาะ เป็นไงบ้างเด็กน้อย เด็กน้อยอยู่ในกรงอุ่นดีไหมลูก กินอาหารเม็ด กุบกับ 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 <laughs> เดี๋ยวปู่จัดอาหารสุกให้กินลูกเนอะ จัดอาหารเปียกให้กินนะลูกนะ อาหารเปียกคู่กับข้าว คู่กับข้าว เดี๋ยวรอแป๊บนึง ปู่เพิ่งกำลังกลับมาลูก ปู่กำลังกลับมานะ รอแป๊บนึงนะ เด็กๆ เล็กๆ เด็กๆ ทั้งหลาย เด็กๆ วัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง ใครยังไม่ลงจากที่นอน <laughs> น้องหนุ่มดำขาวมาแล้ว ลงมาแล้ว ลงไปแล้ว น้องใครนั่น เท้าใหญ่ ทองหางกวัก <laughs> ทองขาว อันนี้ดำขาวเล็ก <laughs> น้องน้ำตาลขาว น้ำตาลขาวเริ่มโตขึ้นแล้วเนี่ย อยู่ด้วยกันเนาะ ครับ เดี๋ยวรอปู่แป๊บนึงเนาะ หลวงปู่จัดอาหารให้เนาะ ก็ไก่ ก็ไก่ ไก่กินข้าวกันแล้ว ไก่กินข้าวกันแล้ว <laughs> ก็ไก่ ไก่กินข้าวกันแล้วเนาะ เดี๋ยวหลวงปู่จะจัดทำบ้านให้อยู่ ให้หลับให้นอน เป็นที่ปลอดภัยแล้วเนอะ เตรียมไว้ เตรียมไว้วันหน้า จะได้มีที่หลับที่นอนที่ปลอดภัย ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติ ปลอดภัยจากงูเหลือม <laughs> นะ ตอนนี้มานอนกุฏิก็ทำขี้เลอะเทอะเนาะ ขี้ไก่เลอะเทอะ ขี้ไก่ เดี๋ยวจะจัดแยกให้เนาะ ตอนนี้รวบรวมปัจจัยอยู่ น้องน้ำเหมียวมีบ้านอยู่ปลอดภัยแล้ว น้องไก่ยังไม่ปลอดภัย ครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยทำไปนะ ใบไม้ก็ร่วงเยอะแล้ว เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้จะเก็บกวาดใบไม้ ตอนนี้เครื่องเป่าซ่อมมาแล้วเนาะ เครื่องเป่าซ่อมมาแล้ว เดี๋ยวจะได้ใช้เครื่องเป่าใบไม้ ร่วงเยอะเลย ถ้าเป่าทุกวันหรือว่าวันเว้นวันก็ยังดี ใบไม้จะไม่สะสม แล้วก็จะเป่าง่าย ถ้าใบไม้สะสมหนา เป่ามันไม่ค่อยไปนะ มันหนัก ใบไม้ก็ร่วงอยู่เรื่อยๆ ครับ ต่อเต่า เต่าทองน้องมีบุญ เต่าทองน้องมีบุญกินอาหารลูกนะ กินอาหาร เต่าทองเนาะ เต่าทองน้องมีบุญกินอาหาร กินอาหาร เดี๋ยวหลวงปู่จัดไว้ตรงนี้เนาะ แอบไว้ละ <laughs> เอาฟางปกไว้ ฟางปกไว้ กลัวกันเหมียวกันไก่มาแย่งอาหารน้องกินครับ ให้เขากินให้อิ่มเนาะครับ เมื่อเขากินเสร็จแล้วเขาก็ลุกออกมาเดินเล่นเองเนาะ ให้อยู่ในนี้เพื่อเขาจะได้กินอิ่มๆ ครับ แม่เหมียวตามมา แม่เหมียวตามหลวงปู่มา กอไก่ก็ตามมาครับ <laughs> เดี๋ยวหลวงปู่จะเก็บกวาดใบไม้หลังจากให้อาหารน้องเหมียวน้องไก่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้ ใบไม้ร่วงเยอะเลย ดูแล้วไม่งามตาเลยครับ ในแต่ละวันก็มีภารกิจไปนู่นไปนี่ ไม่ได้มีเวลาเก็บกวาดวัดแล้ว วัดรก ถ้าหลวงปู่ไม่อยู่ มีใครเข้ามาก็ดูแล้วไม่สวยไม่งามเนาะ ครับ ก็ต้องทำ ทำผู้เดียว <laughs> ทำผู้เดียวไม่มีผู้ช่วยเลย น้องเหมียวน้องไก่ช่วยไม่ได้ครับ <laughs> ชอบวิ่งมาเนี่ย ครับ ก็ขอนำภาพบรรยากาศยามเช้าๆ เด็กๆ วิ่งเล่นกับธรรมชาตินะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ในทุกๆ คลิป ในทุกๆ กิจที่หลวงปู่ได้ไปปฏิบัติมาเนาะ ก็ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียวน้องไก่น้องสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมาดปรารถนา ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ